สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN Let's GO เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมาแล้วค่ะ คปก.เห็นชอบหลักเปลี่ยนสปก. 4-01 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พร้อมพักชำระหนี้เกษตรกร ลูกหนี้เงินกู้กองทุนสปก. 3 ปี เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2566 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ครั้งที่ 5/2566 ณ ห้องประชุมชัยยงชูชาติ สปก.ถนนราชดำเนินนอก กรุงเทพ ร้อยเอกธรรมนัสได้ออกมาเปิดเผยว่า วันนี้ที่ประชุมคปก.ได้มีมติที่สำคัญและเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรคือ ข้อที่ 1 เห็นชอบหลักการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 เพื่อยกระดับเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่สำคัญ อาทิ 1. การจัดที่ดินยังคงเป็นไปเพื่อประกอบเกษตรกรรมตามศักยภาพของพื้นที่ 2. สามารถเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรที่มีคุณสมบัติด้วยกันตามที่กฎหมายกำหนด 3. ต้องปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนที่สปก.กำหนด 4. สามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้ทุกแห่ง โดยเฉพาะสถาบันการเงินของรัฐ 5. ต้องถือครองสปก. 4-01 และทำประโยชน์มาไม่น้อยกว่า 5 ปี โดยมีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไขเป็นจำนวน 1,628,520 ราย เอกสารสิทธิ์รวม 2,205,561 ฉบับ เนื้อที่รวม 22,079,407.67 ไร่ ทั้งนี้สปก.จะเป็นนายทะเบียนในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมต่างๆเอง สำหรับข้อที่ 2 เห็นชอบโครงการตรวจสอบและดำเนินการกรณีเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินถึงแก่ความตายในเขตปฏิรูปที่ดินปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 วงเงิน 22.5 ล้านบาท เพื่อให้สปก.นำไปใช้จ่ายเพื่อเร่งรัดและติดตามให้ทายาทเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินที่ถึงแก่ความตายมาแจ้งขอรับสิทธิ์การจัดที่ดินแทนที่ในวงเล็บรับมรดกซึ่งยังไม่มาแสดงตนอีกเป็นจำนวน 171,434 รายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 ตามมติคปก.ครั้งที่ 3/2566 เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ที่เห็นชอบให้ขยายระยะเวลาออกไปอีก 1 ปี นับตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ข้อที่ 3 เห็นชอบโครงการมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรลูกหนี้เงินกู้กองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามนโยบายรัฐบาลระยะเวลา 3 ปีตามระเบียบคปก.ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการให้กู้ยืมเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแก่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน พ.ศ. 2554 โดยมีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้นะคะ 1. เงินต้นเป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญารวมกันณวันที่ 30 กันยายน 2566 ไม่เกิน 300,000 บาท 2. สถานะเป็นลูกหนี้ปกติ 3. สามารถขอผ่อนผันการชำระหนี้ต้นรายงวดและงดเว้นดอกเบี้ยเงินกู้ของเงินรายงวดที่ครบกำหนดชำระ โดยระยะแรกดำเนินการ 1 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 หลังจากครบระยะแรกจะมีการประเมินผลเพื่อที่จะนำไปสู่การปรับปรุงและดำเนินการระยะ 2 และ 3 ต่อไป โดยมีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไขโครงการนี้เป็นจำนวน 17,806 ราย คิดเป็นต้นเงินที่พักชำระหนี้รวม 630 ล้านบาท และเป็นดอกเบี้ยที่งดเว้นรวมปีละ 25.2 ล้านบาท ทั้งนี้เกษตรกรที่เข้าเงื่อนไข สามารถยื่นลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ที่สปก.จังหวัด ทุกจังหวัดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ร้อยเอกธรรมนัสยังกล่าวย้ำอีกนะคะว่าโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรกจะสามารถแจกให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ภายในวันที่ 15 มกราคม 2567 อย่างแน่นอน หลังจากนั้นเมื่อครบระยะเวลา 1 ปี สปก.จังหวัดทุกจังหวัดจะเริ่มทยอยออกโฉนดให้กับพี่น้องเกษตรกรในทุกจังหวัด และคาดว่าจะออกโฉนดได้แล้วเสร็จทั้งหมดภายใน 5 ปี พร้อมกันนี้ยังได้เชิญชวนให้ทายาทเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินถึงแก่ความตายเร่งมาแจ้งขอรับการจัดที่ดินแทนที่ในวงเล็บรับมรดกเพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์จากสปก. 4-01 เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้ที่ศูนย์บริการประชาชนสปก.ทุกจังหวัดและบริการโมบายยูนิตของสปก.ที่ออกให้บริการในพื้นที่ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีและมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ สำหรับความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนออ่านข่าวแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆด้วยนะคะ